ใครเป็นคนติดตั้งให้เราฝากหลักฐานไว้ด้วย สวัสดีค่ะ อร่อยหรือเปล่านั่นก็คือ พิซซ่าโคนนั่นเอง
Just noticed that.
ไป
Schwartz. I trying to see why it's in every big business.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้ทักทายตอนเช้าที่ร้านสาขาที่ 2 นะคะ ตอนนี้กิ๊กก็กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับเปิดร้านนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นขั้นตอนของการจุดไฟในเตาเพื่อที่จะไล่ความชื้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่มาทักทายตอนเช้านะคะ เพราะว่ากิ๊กอยากให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็มีงานใหญ่กันนะคะ ทุกคน <laughs> พ่อใหญ่โทนี่ก็มานะคะวันนี้ หลังจากนี้เนี่ยเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะคะ เราจะมีงานที่ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆของรถฟู้ดทรัคเรานะคะ กิ๊กก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูไฟที่กิ๊กจุดไว้ในเตาดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ติดหรือยังนะคะ ตอนนี้เรามีเครื่องดูดควันแล้วนะคะ รู้สึกว่าใช้งานได้ดีมากเนาะ ต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะไม่มีคราบเขม่าวควันตามร้านอีกแล้วนะคะ ที่กิ๊กทำอยู่ตรงนี้ก็คือเราจุดไฟเพื่อที่จะไล่ความชื้นนะคะ ทุกคนไม่ใช่เพื่อที่จะทำพิซซ่าเนาะ ก็จะต้องจุดให้ถึง 400 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ พอถึงแล้วเราก็ปิด แล้วก็ทำอีกนะคะ ซ้ำๆแบบนี้หลายวันเลย ตรงนี้มีหลายคนคอมเมนต์มานะคะ ในคลิปก่อนเนาะว่าเตากับตู้เย็นของเราเนี่ยอยู่ใกล้กันเกินไปหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวกิ๊กมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเตาของเราเนี่ยร้อนแค่ไหนเนาะ ก็ข้างในอย่างที่ให้ดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยไฟลุกเลยนะทุกคน เตาไม่มีความร้อนเลยนะคะ นี่สัมผัสได้ความร้อนก็คือเท่ากันกับตรงกำแพงเลยนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเขามี insulation ประมาณ 8-9 นิ้วนะคะ ก็เพื่อจะไม่ให้ความร้อนเนี่ยออกมาข้างนอกเนาะ ไม่มีความร้อนแผ่ออกมาเลยนะคะ ยังไงก็วางใจได้เนาะ เมื่อวานนี้ช่างก็มาติดตั้งให้หลายอย่างนะคะ วันนี้เริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่ว่ากี้อยากให้ดูตรงนี้
Was it installed?
ใครเป็นคนติดตั้งให้เราฝากหลักฐานไว้ด้วย
กวนตีน
ฮะ อะไรนะ
กวนตีนมันบอก
ใครสอน
เต็งตอง
ไม่ได้เลยเลิกไปว่าเขา ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ และสิ่งแรกที่กิ๊กสังเกตเห็นเลยตอนขับรถเข้ามาก็คือรถฟู้ดทรัคเยอะมากนะคะ ซึ่งวันนี้ไทเลอร์บอกว่าจะมีมาทั้งหมด 17 คันเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่เคยมีงานไหนที่จ้างฟู้ดทรัคเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ากิ๊กกับไทเลอร์จะขายได้หรือเปล่านะคะ เมื่อกี้ไทเลอร์ได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านมาแล้วนะคะ หลายคันเลยที่มาจอดเนี่ยเขาเคยมาแล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกของเรานะคะ ด้วยความที่เห็นว่ามีฟู้ดทรัคมาหลายคัน เราก็เลยมากัน 2 คน เพราะว่าก็มีงานที่ร้านสาขาที่ 2 ด้วย ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมความพร้อมนะคะ คุณพ่อไทเลอร์ก็เลยไม่ได้มาด้วยทุกคน พอเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็มองเราแปลกๆนะคะเขาคิดว่า you คิดว่า you จะรับมือไหวหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยถามเขาไปนะคะว่าเป็นยังไงหรอปีที่แล้วเนี่ยยุ่งขนาดนั้นเลยหรอเขาเลยบอกว่าไม่มีเวลาหายใจเลยนะคะ แถวเนี่ยยาวเลยนะ ถ้าเกิดว่ามากันสองคนเนี่ยยังไงก็ไม่ทันเขาว่าอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เลยโทรตามพ่อไทเลอร์แล้วก็พี่ชายไทเลอร์จากตรงร้านที่ 2 มานะคะ ตอนนี้กำลังจะขับรถมาช่วยเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเริ่มทำพิซซ่าเลย เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นแบบ slices right รีบทำเลยไป
ไป
ไป let's go.
Mad Max said she spent $500 a month on Indeed.com to get employees and
What can I get for you? Be with you in just a second.
I
วันนี้พิซซ่าแจกฟรีนะคะ ก็ง่ายมากเลยทุกคนไม่ต้องชาร์จลูกค้าอีกแล้ว ทางบริษัทเนี่ยเขาเหมา Here you go. Thank you. Thank you. สวัสดีค่ะ
ปูนแพรจำได้จำได้
One cheese.
The whole
Thank you. It's already here. Two cheese. You want it on the same plate or separate plate? Separate plate. Separate plate. Two cheese pizza. ใบโหระพาก็ยังไม่ได้ตัดไว้เลย <laughs> ยุ่งมากลืม นี่ใบโหระพาสำหรับใส่พะแนงนะคะ ปกติจะใช้ของฝรั่งเนาะแต่วันนี้มีใบโหระพาของไทยด้วย
คะแนนพิซซ่ามีไหมวันนี้ทำไหม
นี่ค่ะ Is there a Panang curry pizza in the oven?
Yeah.
She said.
I hear they're very popular. I want to try.
อ๋อพะแนงพะแนงอร่อยอร่อย
Yeah.
เอออร่อยพะแนงพิซซ่าอร่อย
Yeah, very popular. I want you to buy my daughter cannot come, feel good today.
อ๋อ
Anjali, remember?
แอนเจลี
Yeah.
Yeah,
ใช่
เขาดูเธออยู่
จำได้ค่ะจำได้
ชื่นใจนะดีใจลูก
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย มาถูกทางแล้ว
Hi. นี่ค่ะ ได้ค่ะ
Yeah, you
ใส่กล่องสองชิ้นแล้วก็ใส่
yeah, yeah.
จานโอเค
I'm so happy to see you, Taylor.
เหมือนกันเหมือนกัน
I so excited. I said, "Oh, I remember this guy, I thinking for a while.
อ๋อ
Taylor," I said.
แม่ทำงานอยู่นี้เหรอคะ
<laughs> เนี่ย retire แล้วลูก
ไม่ทานแล้วอ๋ออันนี้มันเป็นงานอะไรคะวันนี้
นี่งานในบริษัทลูกสาวทำงานที่นี่แล้วทุกปีเขาจะซื้ออาหารอย่างนี้แจกคนงานเขา
Here's your pepperoni. Thank you. And two waters, please. Two water.
Three.
Spicy Thai curry.
Yeah.
I got gloves on and everything.
There you go. Thank you.
All right, 420. All right, can I have just two slices of cheese?
Hi. Two slices of cheese. Do you want them on the same plates?
Yes, please. Separate plates, please.
Separate plates.
And two waters, please. Thank you.
Here you go.
Very much.
Thank you. There you go. Thank you.
I did just notice that.
Hi.
She wants cheese, what do you
Pepperoni.
and two pepperoni.
One cheese, one pepperoni. Did I switch it?
Cheese goes over here.
Okay. <laughs>
Can I do two waters and a Thai curry pizza?
Two waters.
Did this come with the
Yeah.
cutting board? Yeah, it's above. I threw it away. It got really nasty.
วันนี้ร้อนมากทุกคนสังเกตจากหน้ากิ๊กก่อนเลยอันดับแรก Hi.
Hello.
What can I get for you?
Pepperoni and sausage pizza.
There you go.
Thank you. Is it?
Thank you, sir.
Can I get a soda too?
What kind of soda would you like?
Coke's fine.
Coke?
Coke's fine. Yeah.
Yeah, I got the butter and garlic from home. We're gonna try making the garlic butter today.
Thank you very much.
You're welcome. Enjoy.
Hi there.
Hi.
I'm gonna do two cheese and one pepperoni.
Two cheese and one pepperoni. Do you want any of them on the same plate or separate plates?
Yeah. Separate plates is fine.
Separate plates.
Then we'll do three waters.
Three waters. Here's the first cheese. Thank you.
Three waters?
Yeah.
Yeah.
So those guys wanted. I mean, we have. Oh, we got plenty of fruit.
We have more basil, right?
Yeah, I was gonna cut it.
Is it cheese?
Where's the red pepper?
Pepperoni?
I think there's some down there.
A Diet Coke?
Do you want all three on separate plates or the same plate?
Separate plates, please.
Okay.
Yeah?
Is that home pizza?
Yeah.
Oh.
We're gonna compare it. No, I'm just kidding. <laughs> I didn't see this one, and she's like, no, there's a pizza over there.
Well, now you get to compare them.
I know.
Here you go.
<laughs> Thank you. Can you carry it?
วันนี้กิ๊กมีอะไรอยากจะมาให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าจากคู่แข่งของเราที่กิ๊กบอกเลยว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาชิมกันว่าพิซซ่าของเขาเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่า นั่นก็คือพิซซ่าโคนนั่นเอง นี่ทุกคนไม่ใช่ไอศครีมนะคะ นี่คือพิซซ่านะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นชีส
When this gets pushed in, it pops up. I'm telling you what, ingredients like
ทุกอย่าง คืออยู่ในนี้หมดเลย Hi.
Hi.
<laughs> What can I get for you?
Hey, it's okay. Eat. Take a bite. <laughs>
I gotta try it. I gotta try our competition right here.
Yeah. Can I just get a pepperoni?
pepperoni.
แป้งไม่สุกเลยทุกคน
You want the one with a couple pieces? Anything to drink?
เหมือนซอสสปาเกตตี้ซอสพาสต้านะคะ Don't you want to try cone pizza before you go?
Yeah, don't you guys want to try cone pizza?
Look at that.
Don't you want to see why it's in every big business?
We could do it with this.
เขามีหลายสาขามากทุกคนกิ๊กชื่นชมในความทำธุรกิจของเขานะ เพราะว่าเด็กๆชอบทานนะคะ แบบนี้เด็กๆชอบมากเลย แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่รักพิซซ่า เป็นคนที่ทานพิซซ่าประจำเราจะรู้ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะลดปริมาณหน้าของพิซซ่าได้เยอะมาก
Yeah.
เหมือนเราได้แป้งแบบ3เท่า แต่ว่าได้หน้าน้อยกว่าเดิมนะคะ เห็นไหมมีไส้กรอกอยู่ แค่ 2-3 ชิ้น
Try our best to get a count on how much
แล้วก็ ชีสที่อยู่ล่าง สุดเนี่ยไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะบีบขึ้นมาเห็นว่าเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย
soda and water was put out. All right, see you in a little bit.
ชีสยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้
Yeah.
Sure.
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกระเทียมเนยแล้วก็พาสลีย์แห้งนะคะ วันนี้กิ๊กก็จะลองทำพิซซ่าหน้าใหม่เอาไว้สำหรับร้านสาขาที่2เนาะซึ่งก็จะเป็นเมนู garlic butter bread นะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นแป้งพิซซ่าแทนขนมปังธรรมดาเนาะเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันดีกว่าว่าสูตรที่กิ๊กได้มาจะ work หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเราจะต้องอบกระเทียมแล้วก็อย่าลืมใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ
Yeah. I noticed a lot of them.
Yeah.
อาหารจากเพื่อนบ้านมาส่งแล้วค่ะ
So now all of a sudden it magically has different. No, they're here.
ว้า ว
Alright, Dad. Hold up.
ออกมาแล้วนะคะ แต่กิ๊กสังเกตว่ากระเทียมกิ๊กไม่ค่อยนิ่มเหมือนในวิดีโอเลยทุกคน ปกติแล้วเราสามารถบีบออกมาได้เลย แล้วเขาก็จะเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ แต่วันนี้ดูเหมือนน้องยังเป็นก้อนอยู่เลย เดี๋ยวกิ๊กจะลองบดๆรวมกับเนยนะคะ
Hello.
So now very lime. Taste the lime. It's shutting down right around now.
รอบแรกกิ๊กก็จะลองทาส่วนผสมเนยลงไปบนแป้งพิซซ่าก่อนนะคะ ซึ่งแป้งพิซซ่าเนี่ยก็จะไม่ได้ยืดแบบเต็มที่เพื่อที่จะให้เขามีความหนาเนาะ กิ๊กก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดใส่ชีสลงไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวชีสจะสุกก่อนที่แป้งพิซซ่าจะสุกนะคะ ก็เลยจะลองทำเป็น2รอบ อบพิซซ่าแล้วค่อยเอาชีสเข้าไปอบอีกนะคะ ออกมาแล้วค่ะทุกคนดูไม่ได้เลยนะคะ หนา มากแล้วก็ตอนนี้เนยไหลไปกองอยู่รวมกันแค่ฝั่ง
Careful, the butter is very
เดียวนะ คะ
wow, that's
แล้วก็ตรงพาสลีย์เนี่ยเขาเริ่มจะไหม้แล้วด้วย ไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยสักนิด ออกมาจากเตาแล้วได้ยินเสียงไทเลอร์บอกว่าพอเถอะ
Supposed to have Parmesan
<laughs> แต่ว่ากิ๊กก็ไม่ยอมแพ้นะคะ กิ๊กก็เอาชีสมอสซาเรลล่าไปโรยหน้าอีกเพื่อที่จะหวังว่าเขาจะช่วยซ่อมหน้าตาน้องได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบแล้วเอาออกมาดูดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
That's why I went cut it
การทดลองรอบที่2นะคะ รอบนี้เนี่ยทำให้แป้งบางขึ้น แต่ก็ยังคงความหนาไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่าแป้งขนมปังกระเทียมเนี่ยมัน จะหนากว่าแป้งพิซซ่านะคะ
all the way to the base.
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะใส่ชีสลงไปพร้อมกันเลย
Mm-hmm. The crust on a cheesy bread is very small, if they're even.
เดี๋ยวจะได้ดูว่า หน้าตา เขาจะเป็นยังไง นะคะ
Okay.
Sure. Yay! Oh my, that's beautiful. It's beautiful, baby. The garlic is a little too chunky.
Pizza งามหลายเด้อ It's called the cheesy bread.
Cheesy garlic butter bread.
Beep.
เมนูใหม่ของร้าน ANC นะคะ หรือว่า Antoine Pizza ที่ 2 นั่นเอง หอมกระเทียมหอมเนยมากทุกคน
Not bad, not bad. It's a lot of dough. I think if we use a smaller dough, it's really good. Very tasty.
Yeah, but it's supposed to be garlic bread, so it's supposed to be like bread.
Supposed to be thick, but this one's just a little bit too thick. By like 10%. You do?
Mm-hmm.
Flavoring, good. Whatever you did is really good. Go recipe.
กินแต่หน้า หลังจากวันนี้เราก็จะปิดร้านยาวเลยนะคะ เพื่อที่จะไปโฟกัสกับร้านที่2เนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาทำอีกนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครคิดถึงเนี่ยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนะครับผม